สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ManagerGame Review รายการที่นำพาคุณผู้ชมทุกๆท่านไปรู้จักกับเกมออนไลน์ใหม่ๆที่น่าสนใจนะครับ และในวันนี้ผมมีได้สั่งจะมา Review Game World of Tanks Blitz เป็นเกมขับรถถังออนไลน์ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยมีอยู่บนเวอร์ชัน PC นะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันสมาร์ทโฟนนะครับ ที่มีทั้งในระบบ iOS และก็ Android นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า World of Tanks Blitz เนี่ยยังคงความยอดเยี่ยมได้ เหมือนกับเวอร์ชันต้นฉบับหรือเปล่านะครับ หน้าจอที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นหน้าจอโรงรถนะครับ ซึ่งเก็บสะสมรถถังของเรานะครับ ก็สำหรับปรับแต่งรถถังแล้วก็เข้าสู่ระบบต่างๆ โดยเริ่มต้นเกมมาเนี่ยเกมจะให้รถถังเรามา 4 คันนะครับ ซึ่งเป็นรถถัง รุ่นแรกนะครับ เป็นรถถังเบารุ่นแรกของ แต่ละชาตินะครับ ก็จะมี รถถังของอเมริกา เยอรมัน รัสเซียหรือสหภาพโซเวียตนะครับ แล้วก็ประเทศอังกฤษนะครับ ก็การที่เราจะได้รถถังใหม่ๆมาเนี่ยจะต้องทำการวิจัยนะครับ แล้วก็ซื้อมา ซึ่งเดี๋ยวจะพูดถึงในโอกาสต่อไปนะครับ ที่ผมอยากจะให้ดูก่อนเลยก็คือ หน้าการปรับแต่งรถถัง รถถังของเราจะสามารถติดตั้งยุทธปัจจัย กระสุนและอุปกรณ์เพิ่มได้นะครับ โดยยุทธปัจจัยเนี่ยก็คือจะเป็น ไอเทมที่ต้องกดใช้ในระหว่างการต่อสู้นะครับ ก็เอาไว้รักษาอาการบาดเจ็บต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างการต่อสู้ เช่น ถังดับเพลิงเอาไว้ดับไฟนะครับ หรือว่าจะเป็น กระเป๋าพยาบาลเอาไว้รักษา พลรถที่บาดเจ็บนะครับ หรือว่าจะเป็นไอเทมซ่อม ชิ้นส่วนต่างๆของรถถังนะครับ ซึ่งเราสามารถพกไปได้สูงสุด 3 ชิ้นนะครับ กระสุน ก็จะเป็นสิ่งที่จะต้อง ซื้อทุกครั้งหลังจากที่จบแมตช์นะครับ เพราะว่ากระสุนมันจะมีจำนวนจำกัด เราก็จะต้องคอยซื้อเรื่อยๆนะครับ โดยรถถังบางคันเนี่ยอาจจะติดตั้งกระสุนได้ ชนิดเดียว แต่ว่าบางคันก็สามารถติดตั้งได้ถึง 3 ชนิดนะครับ อย่างเช่น คันนี้ที่สามารถติดตั้งได้ 3 ชนิดนะครับ ก็ วิธีการซื้อเนี่ยเราจะต้องเลือกปรับตามอัตราส่วนนะครับ ว่าจะให้พก กระสุนแบบไหนไปเท่าไหร่นะครับ มันก็จะมีจำกัดไว้เป็นสัดส่วนนะครับ มันก็จะมีทั้งแบบที่ ใช้เงินหรือว่า ใช้เงินในเกมหรือว่าใช้เหรียญทองซึ่งเป็นแบบเติมเงินนะครับ ส่วนอุปกรณ์จะเป็น part เสริมนะครับ ที่จะเพิ่มประสิทธิภาพของรถถังนะครับ อย่างเช่นทำให้รถ วิ่งเร็วขึ้นหรือว่ามีเกราะหนาขึ้น ประมาณนั้นนะครับ ก็จะติดตั้งได้สูงสุด 3 part เหมือนกัน วิธีการเข้าเกมก็คือให้เรากดไปที่ปุ่มออกรบนะครับ แล้วระบบจะทำการจัดทีม ของเรากับทีมคู่ต่อสู้ให้โดยอัตโนมัติโดย ดูที่ ระดับของรถถังที่เราใช้นะครับ ระบบจะจัดให้โดย สมดุลนะครับ ก็อันนี้จะมีรถถังเป็นคลาส1เขาเรียกเป็น tier นะครับ เป็น tier 1กับ tier 2ก็ใน World of Tanks Blitz เนี่ย แผนที่จะมีขนาดเล็กกว่าเวอร์ชัน PC นะครับ แล้วก็จำนวนผู้เล่นก็จะน้อยกว่าด้วยนะครับ จะมีแค่ฝั่งละ7คนเท่านั้น แต่ระบบการเล่นเนี่ย gameplay เนี่ยยังคงเน้นไปที่การวางแผนแล้วก็การ ชิงจังหวะนะครับ การที่เราวิ่งออกไปลุยเดี่ยวเนี่ยจะค่อนข้างเสี่ยงมาก เราควรจะไปด้วยกันอย่างน้อยประมาณ 2-3 คันนะครับ ด้าน สำหรับหน้าจอสัมผัสวิธีการบังคับเนี่ยจะใช้หน้าจอสัมผัสนะครับ ก็ ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นปุ่ม คันบังคับเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็ด้านขวาจะเป็นปุ่มสำหรับส่องเพื่อสังเกตการณ์นะครับ ถ้าเจอศัตรูเนี่ยก็จะซูม ล็อกเป้าหมายศัตรูโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ปุ่มยิงเนี่ยจะมีให้ทั้งสองด้านสำหรับ ให้เราแบบสามารถที่จะกดได้แบบทันท่วงทีนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ถนัด ในการบังคับ เนี่ยก็ยังสามารถที่จะปรับแต่งได้นะครับ ว่าจะให้ปุ่มมีขนาดเล็กใหญ่หรือว่าย้ายตำแหน่ง ได้ตามที่ เราต้องการนะครับ ก็จุดประสงค์ในการเอาชนะก็คือทำลายรถถังฝ่ายตรงข้ามให้หมดหรือว่าเข้าไปยึดฐานที่อยู่ตรงกลางนะครับ ก็ถ้ายึดฐานได้ก็จะเป็นฝ่ายชนะนะครับ ถ้าเกิดเรา รถถังเราพังในระหว่างการต่อสู้เนี่ยเราสามารถที่จะออกเพื่อที่จะ เปลี่ยนไปใช้รถถังคันอื่นเข้าไปเล่นในห้องอื่นแทนได้นะครับ ก็เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลารอนะครับ ซึ่งการออกเนี่ยก็ไม่ได้เสียอะไรนะครับพอหลังจากที่แมตช์นั้นจบเนี่ยเราก็จะยังได้ รางวัลตามปกติ ได้เงินได้ค่าประสบการณ์ตามปกตินะครับ อันนี้ผมจะออกเพื่อไปใช้รถถังคันอื่น รอบนี้นี่มี รถถังเป็น tier 3กับ tier 4นะครับ มีรถอย่าง เฮเชอร์ด้วยนะครับ เอ้ามาอยู่ตรงนี้ได้ เฮเชอร์นี่ถือเป็น ผมอาจจะออกเสียงไม่ถูกนะเฮเชอร์นี่ถือเป็นรถถัง คือไม่ได้เป็นรถพิฆาตรถถังนะครับก็จะยิงแรงมากแต่ข้อเสียคือ ป้อมปืนมันจะหันไม่ได้นะครับป้อมปืนมันจะหันได้จำกัดมาก พวก tier สูงๆนี่รถเกราะจะหนาจะยิงไม่ค่อยเข้านะครับถ้ามันไม่ได้ใช้เราไม่ได้ใช้กระสุนแรงๆ กระสุนพิเศษนี่จะยิงเข้ายากมาก ไม่โดน
รถถังข้าศึกเสียหายแล้ว ยิงเข้าจังๆ กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก
เอาละเหลือคันเดียว อย่าวิ่งมาชนกัน คือมันสามารถที่จะยิงพวกเดียวกันเองได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปยิงใส่เพื่อนเล่นนะครับ อยู่นั่น จังหวะนี้นี่คือหนีอย่างเดียวนะ เรียบร้อย พอจบเกมเราก็จะได้ เงินกับค่าประสบการณ์มานะครับ ซึ่งค่าประสบการณ์เนี่ยจะเอาไว้ใช้สำหรับวิจัยรถถังนะครับ เรามาดูในส่วนของการวิจัยกันบ้างนะครับ ค่าประสบการณ์ที่ได้มาเนี่ยเราจะเอาไว้ใช้วิจัยเพื่อ ปลดล็อกชิ้นส่วนหรือว่าปลดล็อกรถถังใหม่ๆนะครับ โดย เรากดเข้ามาดูตรงที่ การวิจัยรถถังแล้วเราก็ เลือกที่จะ ปลดล็อกชิ้นส่วนหรือว่าจะปลดล็อกรถถังใหม่นะครับ แต่อันนี้คือรถถังคันใหม่เนี่ยต้องใช้ ค่าประสบการณ์ 2,050 ซึ่งตอนนี้ยังมีไม่ถึงนะครับ อันนี้ปลดล็อกชิ้นส่วนไปก่อน ก็ถ้าเรา เก็บค่าประสบการณ์ได้ ถึงตามที่กำหนดนะครับ เราก็มาปลดล็อกตรงนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเราเก็บจนเกินเนี่ย คือค่าประสบการณ์เนี่ยมันจะเป็นของรถถังคันที่เราใช้เล่นนะครับ คือเราใช้รถถังคันไหนเล่นใน แมตช์นั้นๆ ค่าประสบการณ์ที่ได้ก็จะเป็นของรถถังคันนั้นอย่างเดียวนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเก็บจนเกินเนี่ย ค่าประสบการณ์นั้นเราสามารถที่จะเอาไป เปลี่ยนเป็นค่าประสบการณ์ฟรีนะครับ หรือว่าที่เป็นดาวสีทองนะฮะตรงมุม ขวาบนนะครับ คือจะต้องใช้เหรียญทองหรือใช้เงินใช้เติมเงิน เพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นค่าประสบการณ์แบบ ฟรีนะครับ ก็จะสามารถใช้กับ รถถังคันไหนก็ได้ หลังจากที่เราปลดล็อกรถถังมาใหม่ เราจะสามารถใช้เงินในเกมซื้อมาเล่นได้ ซึ่งตอนที่ซื้อมาใหม่เนี่ย ค่าความเชี่ยวชาญของรถถังคันนั้นจะมีเพียงแค่ 50% นะครับ หมายความว่าเราจะไม่สามารถใช้รถถังคันนั้นได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ค่า status ต่างๆเนี่ย มันจะด้อยกว่า คันที่มันมีประสิทธิภาพเต็ม 100% นะครับ ก็เราสามารถเพิ่มค่าความเชี่ยวชาญได้ด้วยการเอารถถังคันนั้นไปเล่นบ่อยๆ หรือว่า จ่ายเงินในเกมเพิ่มเพื่อที่จะฝึกความเชี่ยวชาญนะครับ หรือว่าจะใช้ เหรียญทองก็ได้ ซึ่งถ้าใช้เหรียญทองเนี่ยก็จะเต็ม 100% ทันทีนะครับ หลังจากที่ ค่าความเชี่ยวชาญเต็ม 100% เนี่ยรถถังคันนั้นเราจะสามารถใช้เอามาฝึก skill ได้นะครับ ซึ่ง skill ต่างๆเนี่ยจะแบ่งออกเป็น skill ของรถถังเบา รถถังกลาง แล้วก็ รถถังหนักกับ รถถังพิฆาตนะครับ ก็เราจะต้องใช้รถถังให้ตรงกับ ประเภทของ skill นะครับเราถึงจะสามารถฝึก skill นั้นๆได้ ซึ่งถ้าเราฝึกจนเต็ม 100% แล้วเนี่ย skill นั้นมันจะมีผลกับรถถังทุกคันนะครับ รถถังทุกคันที่เป็นประเภทเดียวกันนะครับ นอกจากที่เราจะเอาไปใช้เล่นที่จะทำให้เลเวลของ skill เพิ่มขึ้นเนี่ย สามารถที่จะใช้ ค่าประสบการณ์ฟรีหรือว่าดาวสีทองเนี่ยเร่งการฝึกได้นะครับ สรุปนะครับ World of Tanks Blitz เนี่ยยังคงสามารถรักษาความสนุกได้ตามแบบฉบับของเวอร์ชัน PC นะครับ ก็ ระบบ gameplay ต่างๆเนี่ยถูกทำให้รวดเร็วและกระชับฉับไวมากขึ้นนะครับ ระบบต่างๆเนี่ยก็ปรับให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบการเล่นเกมรถถังแบบสมจริงนะครับ ก็ World of Tanks Blitz เนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ เหมาะสมที่สุดแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ ManagerGame Review นะครับ และเดี๋ยวพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ